ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวธนบัตรนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับช้างแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับธนบัตร แบบสิบสองนี้นะครับออกแบบมาในคอนเซปต์พระ มหาราชนะครับเพื่อเผยแผ่ พระเกียรติคุณนะครับของสมเด็จพระ วรมหากษัตริย์นะครับ ที่ราชเจ้านะครับที่ได้รับ การถวายพระราชทาน สมัชจา พระธาภิไธยนะครับ พระมหาราชนะครับ จึงได้ใช้ พระบรมราชอนุสาวรีย์นะครับของพระมหากษัตริย์ที่ ที่ได้รับ พระเกียรติดังกล่าว มาเป็น ภาพนะครับประธานด้านหลังนะครับธนบัตรนะครับก็เป็นเดี๋ยวขอให้ดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ ด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นช้างแดง นะครับ แล้วก็จะ นะครับ ก็จะเป็นช้างแดงในลักษณะนี้นะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบสองนี้เป็นธนบัตรชนิดราคาแรกนะครับ เป็น ต้นฉบับนะครับที่ออกใช้ใน ชุดธนบัตรแบบสิบสองนะครับถูกประกาศออกใช้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนา นะครับมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นธนบัตรที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับช้างแดงก็ ถ้า ในราคานะครับตามเพจนะครับก็ จะอยู่ที่ หนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับ อันนี้คือ ธนบัตร หนึ่งร้อยบาทช้างแดงนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญ หนึ่งบาทนะครับหมุนเวียนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญหนึ่งบาท หลังวัดนะครับเป็นวัดภาษีนะครับ ครับเหรียญหนึ่งบาทเป็นเหรียญ ของสกุลเงินบาทนะครับที่ใช้ ในประเทศไทยนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดหนึ่งบาท ในชุดปัจจุบันนะครับ มีด้านหน้านะครับเป็นภาพพระฉายลักษณ์พระสายลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังกับด้านหน้าก็ได้ อันนี้ให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันแล้วนะครับอันนี้คือด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นภาพของวัดพระศรีนะครับรัตนเจดีย์หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับประกาศออกใช้ เมื่อวันที่แปดสิงหาคมนะครับปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า นะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นะครับ กรมธนารักษ์นะครับ ได้ปรับปรุง นะครับลวดลายของเหรียญนะครับ และเปลี่ยนโลหะ ที่ใช้ผลิตเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เป็นโลหะ นะครับ ไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับ น้ำหนักของเหรียญนะครับ ลดลงเป็น สาม กรัมนะ จากเดิมเป็น สามจุดสี่ กรัมนะครับ โดยที่ยังมีขนาด ความหนานะครับ หรือว่าเส้นผ่าจุดศูนย์กลางยังเท่าเดิมอยู่นะครับ อันนี้คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ของปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นะครับ ครับ หน้าเหรียญก็บอกว่าหนึ่งบาทนะครับ ก็ ถ้า ในราคานะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ที่นะครับ เหรียญละห้าบาทนะครับ ครับ ตามเพจหรือว่าตามเว็บไซต์ก็จะบอกในราคาประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ